ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะเมื่อนี้พ่อกับยายนวลค่ะ ช่องสองยาหลานพาทำพาเที่ยวค่ะเมื่อนี้ยายนวลสิมาพาเฮ็ดน้ำยาล้างจานจากบักนาวเด้อค่ะพอดีบักนาวยายนวลมันหลายมันกินมาท่านมันลวงถิ่มยายนวลก็เลยสิมาแปรรูปมาดัดแปลงเฮ็ดเป็นน้ำยาล้างจานไว้ใส่เองค่ะเพราะว่าช่วงนี้อีหยังอีหยังกับแพงเฮาอันใดพอประหยัดได้เฮาก็ประหยัดค่ะ ค่ะมาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยค่ะบักนาวค่ะยายนวลใส่บักนาวไปโลนึงค่ะ เกลือแกงสี่ขีดค่ะ เอ็น เจ็ดสิบค่ะครึ่งกิโล เอ็น เจ็ดสิบคือสารขั้นต้นของการทำความสะอาดค่ะ ค่ะมาค่ะยายนวลสิพาไปเฮ็ด ขั้นตอนขั้นตอนแรกค่ะเขาก็เอาน้ำมาล้างให้สะอาดค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดเลยจ้า ค่ะหลังจากที่เขาล้างบักนาวเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาบักนาวมาผ่าซีเลยจ้า ผ่าครึ่งเลยค่ะ ผ่าสี่ชิ้นค่ะ เหลืองกับว่าเป็นหยังค่ะ เพราะว่า มันบ่ได้เน่าค่ะเราเลือกเอา หน่วยเน่าทิ้งหมดแล้วจ้ะ ค่ะเราหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะบักนาวโลนึงค่ะหั่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็น้ำค่ะน้ำที่เตรียมสำหรับไปต้มค่ะ หลังจากนั้นเท่ากับอันนี้ยายนวลใส่น้ำไปสามลิตรสี่ลิตรค่ะ ต่อน้ำบักนาวโลนึงค่ะเอากระเทลงไปเลยจ้ะหลังจากนั้นเราก็เอาไปต้มไฟเลยค่ะ จ้ะหลังจากเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดไฟเลยค่ะ ยายนวลสิตั้ง ยายนวลสิต้มประมาณสามสิบนาทีค่ะ แล้วเราค่อยมา เบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้า ค่ะหลังจากที่เราต้มไปเรียบร้อยแล้วสามสิบนาทีจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ปิดไว้รอให้มันเย็นค่ะหลังจากนั้นเราก็มากรองเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปจ้าแล้วเรากรองเอาน้ำเขาเลยค่ะ ใช้ กระชอนกรองค่ะ มีตังถอยหน่อย กรองเอาน้ำเขาค่ะ หลังจากนั้นยายนวลก็สิกรองอีกรอบจ้าปกติเขาเจ้าใส่ผ้าขาวบางแต่ยายนวลใส่กระชอน เอ ร่อนแป้งค่ะ ตะแกรงร่อนแป้งจ้า บ่มีผ้าขาวบางจ้า เรียบร้อยจ้า หลังจากนั้นเราก็รอให้เขาเย็นหน่อยนึงค่ะ ขั้นตอนต่อไปจ้าเอากระเทเอ็นเจ็ดสิบลงใส่กระมัง ผู้ใดมีถังก็ได้ค่ะหลังจากนั้นเราก็เทเกลือเลยจ้า เทเกลือแกงของเรานี่แหละค่ะ ใส่กันกับคนค่ะ คนคนคนค่ะ คนไปทางเดียวกันจ้า ก็จังสิได้เอ็ดเป็นเนื้อ เนียนค่ะ คนไปเรื่อยๆนั้นก็เทเกลือไป เกลือยายนวลใส่ไป สี่ร้อยกรัมค่ะสี่ขีดค่ะ เป็นเจ็ดสิบครึ่งกิโลค่ะ เหนียวกะหยอดน้ำน้อยนึงจ้า คนต่อไปเรื่อยๆจ้า เขาก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะจนว่า เขาเริ่มสิเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ เนียนแล้วจ้ะ จากนั้นเราก็เทให้มันหมดเลยค่ะ เริ่มแล้วจ้าเริ่มเห็นฟองแล้วค่ะ อ่า ขั้นตอนต่อไปยายนวลก็จะเติมสีจ้า โอ้ยยายนวลได้สีใดมาเนาะบัดนี้เนาะ หลังจากเขาผสมสีสีลงไปแล้วเขาก็คนคน เขาก็สิเกิดฟองค่ะหลังจากนั้นเขาก็ พักไว้เลยค่ะให้ ฟองเขายุบแล้วเขาจังมากรอกใส่ขวดค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ค่ะนี่แหละค่ะหน้าตาของ น้ำยาล้างจานจ้าที่ยายนวลพาเฮ็ดมื้อวานค่ะแล้วก็เขาก็พักไว้คืนหนึ่งค่ะ ฟองที่เราเห็นมื้อวานนี่ตอนนี้ยุบเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือตั้งแต่ตัว น้ำยาที่เขานิ่งเรียบร้อยแล้วค่ะมาค่ะเรามากรอกกันค่ะ อุปกรณ์ที่สิใส่ยายนวลก็สิ ใส่พวกขวดเอยาสระผมค่ะขวดยาสระผมที่ใส่หมดแล้วยายนวลก็เก็บมาไว้แล้วก็สิ ใส่ค่ะ คันมันเหลือนั่นยายนวลก็สิใส่ขวดน้ำ ไว้แต่ใส่ค่ะมาค่ะมากรอกกันค่ะบัดนี้เรามากรอกกันเลยค่ะ โอ้โหหนืดมากเลย หน้าตาก็สิออกมาแบบนี้ล่ะจ้ะ ค่อนข้างจะหนืดมากเลย สงสัยยายนวลใส่น้ำหน่อย ค่ะคือน้ำยาล้างจานที่ยายนวลเฮ็ดเรียบร้อยกรอบเรียบร้อยแล้วค่ะได้เจ็ดขวดพอดีค่ะแต่ว่าเป็นขวดใหญ่ค่ะถ้าผู้ใดอยากไปลองเฮ็ดกับยายนวลเบิ่งก็ได้เด้อค่ะเด้อผู้ใดมีมะกรูดมะนาวอยู่แล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเสียดายของใครก็สิปล่อยทิ้งซื่อๆค่ะค่ะยายนวลขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะที่เป็นกำลังใจให้ยายนวลค่ะหากยายนวลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนวลกับน้องพลอยค่ะน้องพลอยมาอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายนวลด้วยเด้อค่ะเด้อพบกันคลิปใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ